เริ่มจากบ้านแรกเลยครับจากสายจิ้นครับส่งสีแดงครับหยิ่นวอร์ ว้าว
ว้าวว้าวว้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาแล้วหยิ่นวอร์ตามต่อด้วยบุญเป บอสโน ว้าวเซฟจี ปิดท้ายสายจิ้นด้วยคูเปอร์ปอย แล้วต่อไปขาดไม่ได้มากันทางใต้ส่งเสียงได้กับค่าย YUPP! หน่อยแล้ว ต้อนรับอัตตา เนมเอ็มที ฟลาเวอร์ฟ้า ชินิพักอาร์อินฟรีซี่และแคลชานี โห เป็นการแถลงข่าวคอนเสิร์ตที่เออเสียงหายเหมือนกันนะครับผม <laughs> โหสวัสดีทุกท่านนะครับอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
เออเราก่อนที่จะนั่งกัน ผมอยากให้ทุกคน ผมก็เพิ่งเคยเจองานแถลงข่าวที่ ศิลปินแทบจะล้นเวทีนะครับ มันยิ่งใหญ่จริง อยากให้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะฮะให้กับแฟนๆและพี่ๆสื่อมวลชนสักนิดหนึ่งครับ เชิญครับ ฝั่งไหนก่อนก็ได้ครับฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ ปอยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคูเปอร์ครับ
สวัสดีครับ จีจากเซฟจีครับ ครับเซฟครับผม สวัสดีครับโนอึลครับ
โอ้โหแบบแน่นแบบแน่น
สวัสดีครับบอสครับ สวัสดีครับผมเปรมครับผม สวัสดีครับผมบุญครับ
สวัสดีครับผมวอครับ
สวัสดีครับผมยินครับสวัสดีครับ
เออเออ ก่อนจะเริ่ม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว ขอก่อน เอ๊ะ เอ๊ะ เออ ยินครับยินซับเหงื่อหน่อยไหมครับ <laughs> เอ้าต่อไปเราจะเริ่มกันแล้วนะที่ฝั่งบ้านของ YUPP บ้างคนแรกลุยเลย
สวัสดีครับอัตตาครับจากค่าย YUPP
เอ้ย
สวัสดีครับอาอินครับ สวัสดีครับเนมในเมืองทองครับ สวัสดีครับ FIZZIE ครับผม
สวัสดีค่ะจีนี่พาร์คค่ะ สวัสดีค่ะ Power ฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะแกลชนี่ค่ะ
โอเค สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการครับ เชิญนั่งได้เลยครับโอ้โหเก้าอี้เยอะมาก เป็นงานแถลงข่าวที่จัดเต็มมาก และไฟแรงมากด้วย ตอนนี้ใกล้มากเหลือเกินนะฮะ เอาแหละแนะนำตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตถามก่อนแล้วกันนะฮะคูเปอร์ปอยเพราะว่านั่งใกล้ พูดถึงโชว์สุดพิเศษเมื่อสักครู่นี้สักนิดหนึ่งตอนเปิดเวทีที่เรามาโชว์กันมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
เอาจริง ๆ แล้วที่เห็นเห็นกันเนี่ยมันแค่น้ำจิ้มนะครับ
น้ำจิ้มนะ
ส่วนเล็กๆเอง
ครับผม
ใช่ครับเพราะว่างานวันจริงเนี่ยพวกเราจัดเต็มยิ่งกว่านี้อีกเยอะเลยครับ
ใช่ ก็ไฟลุกเวทีประมาณแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด
ครับ
เมตรเลย
พี่ว่าตอนนี้ไฟก็ลุกพี่แล้วตอนนี้ <laughs> พี่ว่าไฟไม่ได้แค่ลุกเวทีลุกพี่แล้วด้วยแนวเพราะนั้นวันจริงจะเดือดกว่านี้อีกเยอะ
เดือดมากครับ
โหดูจากข้างหลังที่จอเรา มันมีแบบเปลวไฟแบบขึ้นมาตลอดเวลาเพราะนั้นวันนี้มันจะเดือดแน่ฝั่งของยับล่ะครับ ยับครับ ถามนิดนึงเอา안녕하세요อาอิน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
안녕하세요อาอินครับฝั่งยับเป็นไงฮะเราเตรียมการยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ อย่างที่ฝั่งคู่จิ้นบอกนะครับงานนี้เป็นน้ำจิ้มครับผม
เออ
งานจริงๆเนี่ยมันก็จะสุดกว่านี้ครับผม
ฮะ
มันก็จะสุดกว่านี้
ครับ
เต็ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ฝั่งฝั่งของเอ่อยับสนใจอยากจะจิ้นกันบ้างไหมครับ
โอ้ ใครสนใจไหม
เออ ในเมื่อในเมื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้มันเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหม่เราจะชวนสายจิ้นให้เขาไปยับส่วนสายยับล่ะเราจะจิ้นกันบ้างไหมครับ
ทาง YUPP นี่มีคู่จิ้นที่หลาย ๆ คนอาจจะรู้ดีอยู่แล้วนะคะ
เฮ้ย คู่ไหนครับ
เนมอัตตา
เฮ้ย ไม่น่าล่ะทำไมถึงต้องให้อาอินมานั่งไขว้ กลัวเดี๋ยว spark ใช่ไหม
spark มาหลายปีแล้วพี่
อ๋อจริงป่ะตายแล้วตายแล้วนี่เปิดตัวกันวันนี้แล้วแหละต่อไปต้องมีบ้านแล้วนะเออแล้วรู้สึกไงบ้างครับที่ทั้งสองฝั่งเนี่ยผมว่ามันเป็นสายของศิลปะทั้งคู่ศิลปะทางการแสดงศิลปะทางด้านดนตรีค่ายยับนี่ถือว่าเป็นหนึ่งค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ที่สร้างปรากฏการณ์แล้วตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าขับเคลื่อนวงการเพลงไทยด้วยเพลงสายฮิปฮอปจากค่ายนี้ค่อนข้างที่จะร้อนแรงมากๆทั้งสองฝั่งมารวมตัวกันในคอนเสิร์ตครั้งนี้ซึ่งเป็นปรากฏการณ์มากๆรู้สึกยังไงกันบ้างเอาฝั่งของอ่ะยับก่อนก็ได้ครับเนมครับเนมเมืองทองครับเชิญครับแถวบ้านคุณเลยแถวบ้านคุณเลยจัดคอนเสิร์ตเนี่ย
ครับผมก็ ใช่ครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับที่ได้ร่วมงานกับฝั่งคู่จิ้นนะครับเพราะว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่มากเลยพวกเราก็จัดเตรียมการแสดงเพลงที่มันๆสนุกเดือดให้แน่นอนนะครับผมก็อย่าลืมมากันนะครับผมที่เมืองทองธานีวันที่สองกันยานะ
สองกันยาเตรียมที่จะไประเบิดกันแล้วนะบอสโนอึลล่ะฮะเป็นไงครับคุณมีโอกาสได้ร่วมงานกับสายฮิปฮอปของประเทศไทยที่ขับเคลื่อนวงการเพลงอย่างค่ายยับทั้งค่าย
ก่อนอื่นเลยตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมงานกับทางพี่ๆศิลปินทางค่าย YUPP แล้วก็ รวมถึงนักแสดงทุกๆคนครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องตั้งใจและอยากทำให้มันออกมาให้ดีที่สุดแน่นอนครับผม
ครับ โนอึลครับ
ครับผมรู้สึกเหมือนกันรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมเพราะว่า ทางค่าย YUPP เองก็มีศิลปินเก่งๆมากมายนะครับผมรวมถึงพี่ๆนักแสดงทุกคนก็เก่งๆกันนั้นเลยก็ยินดีมากๆที่ได้ร่วมงานกับทุกๆคนนะครับผม
ฮะ โหนี่ คือฝั่งคู่จิ้นส่งเกาหลีมาหนึ่งฝั่ง YUPP ส่งเกาหลีมาหนึ่งนี่โนอึลนั่นอาอินเฮ้ยลงตัวว่ะจะมีโชว์พิเศษอะไรอย่างนี้ป่ะ
반갑습니다.
아, 네, 반갑습니다.
อ้าว พี่น้องที่พัดภาคเขามีโอกาสได้เจอกันระหว่างสายจิ้นกับสาย YUPP เกาหลีฝั่งละหนึ่งนะตอนนี้ต้องเริ่มคิดโชว์แล้วนะฝั่งเกาหลี <laughs> ว่าจะมีอะไรเดือดๆไหมเราได้ดูกันหรือเปล่านะฮะแล้วทีมงานนะครับเห็นกันแต่เปิดตัวแล้วเป็นกระแสมากๆเลยปล่อย teaser ออกมาเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ดูกันไปมันดูแบบ dark dark มันดูแบบเป็นปูนปั้นเป็นแบบสมัยแบบเรเนซองส์เป็นแบบโอ้โหความ art มันมาขนาดนี้มันมีธีมยังไงบ้างอธิบายกับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆได้ฟังกันสักนิดหนึ่งครับบุ๋นเปรมครับ
ครับผมก็ทางทีมงานนะครับผมอยากให้มีธีมที่สร้างปรากฏการณ์ขึ้นมาใหม่แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับผมก็คือการรวมกันระหว่างนักแสดงอย่างพวกเราครับผมกับทางศิลปินทางค่าย YUPP นั่นเอง ก็อย่างที่บอกกันว่ามันเป็นสองขั้วที่แตกต่างกันมากครับผมมันทำให้แบบนึกย้อนไปถึงยุครุ่งเรืองของศิลปะที่เป็นเรเนซองส์ครับผมแล้วก็ยุคมืดอย่างดิสโทเปีย
โอ้
พอเอาพอเอาสองอย่างนี้มารวมกันก็เลยเป็นชื่องานเป็นคอนเซ็ปต์ Dark Renaissance นั่นเอง
โอ
ใช่
้
ดูมีความรู้ดูมีความรู้
อ่ามันเลยเป็นปูนปั้น
ดูมีภูมิไหมดูมีภูมิ
เฮ้ยมันดู dark มากหมาย
สคริปต์ล้วน
ฝั่งของคุณนี่ก็คือจะไปเต้นกันให้ยับส่วนฝั่งของเขาก็จะมาแสดง
ยับ อ่าฮะ ไม่แน่ไม่แน่รอดู
<laughs> ไม่แน่ มันอาจจะเป็นปรากฏการณ์เหมือนกัน
ครับผม
นะฮะแล้วทางฝั่งของ YUPP ล่ะครับความยากหรือว่าความท้าทายในโปรเจกต์ครั้งนี้แน่นอนแหละถือว่าคุณได้มาสัมผัสกับสายจิ้นอย่างเป็นทางการแล้วอัตตาครับคุณว่าไงครับ
ครับผม
ก็จริงๆ ความท้าทายของการคิด performance เนี่ยมันเอ่อเป็นการ create โชว์ที่คิดว่าไม่น่าจะมีใครเคยได้เห็นมาก่อนนะครับ ซึ่งเอ่ออย่างที่เห็นไปแล้วว่าเรามีเอ่อศิลปินและมีนักแสดงที่มีความสามารถหลากหลายนะครับ ทั้งสายเกาหลี ทั้งสายแรปสายร้องนะครับ แล้ว ผมแอบคิด plan กันไปแล้วว่าจะโชว์ยังไง ผมขออุบเป็นเอ่อไม่ spoil ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
โอ้แต่เดือดแน่นอนคุณจะเห็นว่าตานี้
เดือดแน่นอนครับ
เขาอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินหลายๆท่านทั้งแบบไปทำงานเพลงทั้ง featuring เรื่องของการคิดโชว์ผมบอกได้เลยว่าเดือดเหมือนตอนนี้ทุกคนบนเวทีเนี่ยเดือด <laughs> ผมเชื่อว่าเดือดจริงๆเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรซับได้ผมว่าพี่ๆสื่อมวลชนแล้วแฟนๆเข้าใจเพราะว่านอกจากอากาศสามสิบแปดของประเทศไทยแล้วเรายังมีดวงอาทิตย์ใกล้ๆอีกประมาณสัก สี่ห้า ดวงที่มันกำลังแผดเผาเราอยู่นะครับอ่ะผมเข้าใจทุกท่านนะเอออ้าวยับบอกไปแล้วว่าความตื่นเต้นความท้าทายฝั่งคู่จิ้นล่ะฮะคุณรู้สึกไงอ่ะว่าคุณต้องมาเจอกับศิลปินที่เขาเติบโตมากๆแล้วเขามีงานโชว์ไปทั่วโลกแล้วอ่ะอ่ะน้องใหม่อย่างเซฟจีอะครับ
ครับ
คุณกดดันมากน้อยแค่ไหนครับ
สุดๆ สุดๆเลย
สุดๆเลย
ว่าทางค่ายก็ มีแต่คนโหดๆนะครับแล้วเราก็แบบกดดันตัวเองเหมือนกันแต่ก็พวกเราก็จะเต็มที่ครับผม
ที่ครับจะตั้งใจซ้อมให้ดีเพราะเป็นเป็นจริงเป็นเกียรติมากได้
ฮะ
ร่วมงานกับทางศิลปินหลายๆท่านเลยแล้วก็โอ้ทางค่ายยับก็มีประสบการณ์ด้านร้องเพลงระดับแนว
ครับ ครับ
ของประเทศอยู่แล้ว
เออผมว่าเราต้องเริ่มจากการทลายความกดดันก่อนเพราะเมื่อกี้ผมเห็นตอนยับขึ้นมาทั้งค่ายเฮ้ยเอาเฮ้ยฟังนะเว้ยเฮ้ยทุกคนขึ้นมายืนข้างหลังแบบเริ่มมีความกดดันเริ่มทำอะไรไม่ถูกคุณต้องปลดปล่อยให้เหมือนกับพวกเขาเพราะพวกเขาจะพาคุณไปยับเลยนะต้องใส่เต็มนะ
วันจริงนะวันจริง
วันจริงนะ วันจริงไม่มีมายืนแบบนี้แล้วนะ ต้องเดือดนะ เอออ่ะข้ามมาที่ฝั่งยับกันหน่อยดีกว่าครับ อยากให้ น้องฟาพูดสักนิดหนึ่งว่าความพิเศษของคอนเสิร์ตในครั้งนี้เมื่อกี้เออพี่อัตตาพี่กรณ์เขาไม่ยอมบอก น้องฟาพอจะบอกได้ไหมครับว่าเราจะได้ดูอะไรบ้างนอกจากความเดือดความฟินความจิ้น
อยากจะบอกว่าโชว์ครั้งนี้นะคะเตรียมมาสุดปังอลังการมากๆแน่นอนค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมโชว์นะคะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะคู่จิ้นเลยนะคะคู่จิ้นนะคะทุกคนจะต้องวอร์มเสียงรอกรีดทั้งคู่ทุกคู่
คือมันจะไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้จากที่ไหนมาก่อน
ได้ค่ะวอร์มเสียงรอกันเลยนะคะกรีดพวกเขาค่ะ
โยกโยกอยู่โยกโยกอยู่สะดุดกอดกันซะงั้น อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แน่นอนค่ะ
มันต้องมีมันต้องมีใช่ไหม ยินวอครับ
ครับผม
คุณคุณอยาก คุณอยาก คุณอยากร่วมโชว์กับใครในค่ายยับผมถามงี้ดีกว่า
อะไรนะครับ
คุณสองคนอยากร่วมโชว์กับใครในค่ายยับ
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วครับ ผมติดตามมาเกือบยี่สิบกว่าปีครับค่ายนี้
ฮะ เออ
เพิ่งเปิดเพิ่งเปิด
ค่ายเขา
ไม่ถึงยังยังไม่ถึงนะ เออก็ร่วมโชว์กับทุกคนเลยครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นก็มีของกันทุกคนเลย
มีดิเขามาเต็มเลยของเขามาเพียบเลย
มาเขาแบบเอาไงผมนึกว่าจะต่อยคนดูเมื่อกี้ตอนขึ้นเวทีฮะ
เออ
เอาไงเอาไงกันผมก็แล้วผมต้องเอาไงก็ไม่รู้นะ
คุณอยากให้เขาสอน step ท่าโยกท่าเต้นหน่อยไหม
เฮ้ย งั้น test ก่อนเลยดีกว่าเนี่ยใครเต้นเก่ง
ผมผมขออนุญาต
ใครเต้นเก่งดีกว่า
เออเอางี้ ในฐานะที่เราต้องไปโชว์แถวบ้านเขาย่านเขาเลยเออในในเมืองทองครับคุณช่วยโชว์ step ของชาวเมืองทองให้หยิ่นวอร์ดูหน่อยครับว่าเวลาร้องแล้วมันต้องโยกมันต้องเต้นมันต้องทำไงเอาตบมือให้เดียวเลยครับ เออ YUPP ครับฝั่ง YUPP ผมขอ sound ด้วยครับ เพื่อจะให้เนมเขาเต้นประกอบและเดี๋ยวหยิ่นวอร์ครับ คุณลุกขึ้นมาเรียนเลยครับ คุณลุกขึ้นมา
อะ
คุณคุณลุกขึ้นมาเรียนสดๆเซฟจีด้วยคุณสองคนเนี่ยเตรียมตัวดูเลย step dance เอ้าเนมไปเอ้า YUPP sound มา
มันก็
One, two, three, let's go.
ไป เอ้าหยิ่นวอร์มาหยิ่นวอร์ หยิ่นวอร์เร็วเฮ้ยทำไมหยินให้วอร์ไปเฮ้ย
ยาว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 
เฮ้ยมันต้องมันต้องมา
ผมดูแล้วผมดูแล้วบ่อยใช่ไหม
เออเออ
ยาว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 
จังหวะจังหวะจังหวะเบรกจังหวะเบรกให้คุณนี้ไป
มาเบรกจะมาเบรก
โหบอใช้ได้ว่ะ
ดูยูทูบ มา
จังหวะเบรกจังหวะเบรกเออปรบมือกับเนมเอ็มทีเลย
ประมาณนี้
โอ้โหเฮ้ย เรามีเวลา สายจิ้นพวกคุณมีเวลาผมบอกได้เลยพวกคุณมีเวลาซ้อม หรือเฮ้ยแต่จริงๆบนเวทีสายจิ้นเราก็มีสาย dance อยู่นะโนอึลเอากับเขาหน่อยไหมล่ะ เออ ใครอยากใครอยากดู โนอึลกับอาอินบ้างสายเก่าสายเก่า ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย โนอึล อาอินมา ตัวแทนฝั่ง YUPP กับสายจิ้นตัวแทนไป แล้วมาจากฝั่งเก่า ซาวมาซาวมาขอซาวหน่อย อ้าว YUPP จัดให้สักดอก เฮ้ยเฮ้ยบอเฮ้ยบอก็ได้ว่ะเฮ้ยคุณนี่ไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ยคุณมาคุณมา
พอได้ครับ มามา
เฮ้ย
เอ้ย
เราเราอย่าไปเขินดิบอสขึ้นมาเป็นเพื่อนหน่อยบอสขึ้นมาเป็นเพื่อนหน่อยดิ เฮ้ยอย่าไปเขินดิเราจะเอาให้ยับอ่ะ
Show me what you got, man.
ยาวยาวยาว
เฮ้ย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 
แพ้วแพ้วแพ้ว
ผมว่าตอนตรงนี้มีสนุกอยู่คนเดียวเลย
แพ้วแพ้ว
ไอไอคน beatbox ก็สนุกอยู่คนเดียวไอคนเต้นก็รอจังหวะเออผมว่างานนี้เดือดแน่ๆดูจากบรรยากาศเอาปรบมือกับทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับ โอ้โห อ่ะ ช่วงเวลาต่อไป เราจะเป็นช่วงขายของกันแล้วครับเพราะนี่คือปรากฏการณ์ครั้งใหม่ของความสนุกความมันที่ไม่เกิดเคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทย อ่ะอยากจะให้บอกหน่อยงานครั้งนี้คอนเสิร์ตครั้งนี้จิ้นกันให้YUPP คอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่จำหน่ายบัตรวันไหนที่ไหนอ่ะใครอยากจะบอกดีครับหยิ่นวอร์คุณได้ไหม หรือใครดี
อะไรนะครับ
จำได้ไหม
โอ้สะดุ้งเลยนะ
สะดุ้งเลยเหรอ อ่าฝั่ง YUPP ฝั่ง YUPP ฝั่ง YUPP มีตัวแทนไหมครับ อ่ะผมบอกให้ก็ได้ อ่ะ พวกคุณรู้วันคอนเสิร์ตเล่นอย่างเดียวเลยเหรอ
จริงๆผมว่ารู้กันหมดแหละแต่ว่าอยากลองภูมิพิธีกรดูไง
ฮะ
อันนี้เราก็ต้องรู้ว่าพิธีกรรู้จริงหรือเปล่า
สุดยอด
เกียรติมากครับ
คอนเสิร์ตเกิดขึ้นในวันที่สองนะครับ แต่ว่าจำหน่ายบัตรเราจะบอกกันก่อนนะจำหน่ายบัตรวันที่แปดนะครับแปดกรกฎาคมนั่นหมายความว่าเหลือเวลาประมาณสักอาทิตย์กว่าๆเราจะจำหน่ายบัตรกันแล้วนะครับแล้วก็จำหน่ายบัตรคอนเสิร์ตวันที่แปดกรกฎาคมคือวันแรกสถานที่เล่นแน่นอนครับเราเล่นกันที่เมืองทองนะเออนี่เลยครับภาพสนามมาแล้ว เราจัดที่สนามนี้เลยครับโอ้ ไม่ธรรมดาตรงเมืองทองธานีนะครับคุณสามารถเข้าไประเบิดความมันได้เต็มพิกัดเพราะว่าจัดในสนามบอลเลยนะครับอ่ะวันที่แปดและคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะมีขึ้นในวันที่สองนะครับบัตรมีหลายราคาคุณสามารถซื้อได้ที่ The Concert นะฮะมีบัตร หกพันห้าร้อย บาท ห้าพันห้าร้อย บาท ห้าพัน บาท สี่พันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาท สามพัน บาทและ สองพัน บาทนะครับก็สามารถไปซื้อได้ที่ The Concert รายละเอียดทั้งหมดก็ดูได้ผ่านทาง The Concert นะครับทั้งหมดเลยอ่ะสุดท้าย ใครอยากจะเป็นตัวแทนดีจริงๆวันนี้พวกคุณใส่เสื้อกันมาด้วยเสื้อเราก็จะมีนะของ merchandise นะครับจิ้นกันให้ยับมีทั้งสีขาวและสีดำรายละเอียดก็อยากให้เข้าไปดูใน ช่องทางนะครับทางออนไลน์นะครับเดี๋ยวจะมีกำหนดวันกันนะครับว่าคุณสามารถไปซื้อได้ที่ไหนวันไหนที่เราจะปล่อยกันนะครับแต่บอกได้เลยว่ามันและเดือดแน่นอนนะฮะสนามบอลในประเทศไทยใหญ่ๆเนี่ยก็มีอยู่แค่ไม่กี่สนามครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามที่ทุกคนสามารถไป ร่วมสนุกแบบกลางแจ้งกันได้นะครับก็ จัดกันที่ ธันเดอร์โดมสเตเดียมเมืองทองธานีครับสองกันยายนนี้จำหน่ายบัตรแปดกรกฎาคมตัวแทนของทั้งสองฝั่งครับฝากหน่อยครับเชิญชวนพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็เหล่าแฟนๆที่กำลังติดตามชมอยู่ให้มาดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับ
พี่คิวคะขอแก้นิดนึงได้ไหมคะอ่าเผื่อน้องๆฝั่งนี้จะไม่ได้ยินเดี๋ยวไปเจอทางคู่จิ้นไม่ถูกเป็นสนามฟุตบอลข้างๆทันเดอร์โดมเมืองทองธานีนะ
ครับ อ่า
วันที่สองกันยายนนะคะ
อ่านะอยู่ติดตรงลงทางด่วนปุ๊บเลี้ยวขวาอยู่ซ้ายมือเลยก็นี่เลยนะในสนามบอลนันนี้นะครับที่ของเมืองทองยูไนเต็ดเนาะอ่าก็สามารถไปเจอกันได้นะครับพี่ขอโทษครับพี่ตามสคริปต์เลยครับ <laughs> เขาเขียนมา ธันเดอร์โดมสเตเดียมเมืองทองธานีนะครับอ่ะโอเค ฝากหน่อยแล้วกันตัวแทนยับครับแล้วก็ตัวแทนคู่จิ้นด้วยครับ ใครดีครับรุ่นพี่ละกันอัตราละกันอ่ะ
อ๋อผมเด็กกว่าพี่เนมอีกนะครับ
เออ เอาหน้า
อ่าได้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 อ่าก็ฝากด้วยนะครับคอนเสิร์ตจิ้นกันให้ยับนะครับวันที่สอง กันยานะครับเอ่อซื้อบัตรได้แล้ว ที่แอปพี่เขาว่าไปแล้วครับก็
เดอะคอนเสิร์ตครับ
ครับ
คุณคุณมีหน้าที่ยับคุณจะยับอย่างเดียวเลยนะครับคุณจะเต้นอย่างเดียวคุณจะแรปอย่างเดียวเลยนะเออโอเควันที่แปดกรกฎาคมเดอะคอนเสิร์ตนะครับฝากคู่จิ้นครับ
ยับเก่งมากครับ
ใครดีอะ อยากให้ใครฝาก บุญเปรมบุญเปรม บุญเปรมมา บุญเปรมมา จัดหน่อยฝากหน่อยเชิญชวนหน่อย
ฮะ โอเคครับผมก็ฝากงานจิ้นกันให้ยับด้วยนะครับผมอย่างที่บอกมันคือปรากฏการณ์ครั้งใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนาะใช่ครับผมก็รับรองว่าจะได้เจออะไรใหม่ๆที่พวกเราไม่เคยทำแน่นอนรวมถึงทางฝั่งค่ายยับด้วยนะครับผมก็เราจะมา mix and match กันให้มันลงตัวว่าว่ามันจะออกมาเป็นในแนวทางไหนครับผมใช่ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามด้วยครับผมกับงานจิ้นกันให้ยับครั้งนี้นะครับผมรับรองสนุกแน่ยับเยินแน่นอนฮะ
ครับยับเยินแน่ๆครับสภาพ
ยับอย่างเดียวก็พอไม่เยิน
สภาพพิธีกรตอนนี้ก็แลดูยับเหมือนกันนะครับเอออยากแลกที่กับคุณเหมือนกันนะเหงื่อคุณไม่ค่อยออกเลยอ่ะ
ครับ
<laughs> อ้าวและนี่แน่นอนนะครับว่าในคอนเสิร์ตครั้งนี้คุณได้เจอกับมิลลี่และมายาลาบด้วยนะครับสองคนก็จะมาด้วยในคอนเสิร์ตครับและนี่คือปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ทั้งหมดครับของจิ้นกันให้ยับคอนเสิร์ตครับปรบมือได้แล้ว ลำดับต่อไปครับเราจะมาถ่ายภาพร่วมกันสักนิดหนึ่งครับ